โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ แปดเก้าหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรอันทรงสมมุติแล้วเพื่อประกาศพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ว่า ปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง พระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้น พึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเองชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ก็ท่านพระสารีบุตรได้รับสมมุติแล้ว จึงเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์พร้อมกับภิกษุมากรูป แล้วได้ประกาศพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ว่าปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง พระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้น พึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเอง ประชาชนในกรุงราชคฤห์นั้น พวกที่ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสไร้ปัญญา ต่างกล่าวอย่างนี้ว่าพระสมณะเชื้อสายจากพระศากยบุตรเหล่านี้เป็นคนริษยา ย่อมเกลียดกัน ลาภสักการะของพระเทวทัต ส่วนประชาชนพวกที่มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นบัณฑิต มีปัญญาดีกล่าวอย่างนี้ว่า เรื่องนี้คงจักไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประกาศพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ สมัยต่อมาพระเทวทัตเริ่มเสื่อมลาภสักการะแล้ว พร้อมทั้งบริษัทได้เที่ยวขอในสกุลทั้งหลายมาฉัน ประชาชนทั้งหลายต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงเที่ยวขอในสกุลทั้งหลายมาฉันเล่า ของที่ปรุงเสร็จแล้วใครจะไม่พอใจ ของที่ดีใครจะไม่พอใจ ครั้นแล้วทรงทำทันมีกถารับสั่งกะภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติโภชนะสำหรับสามคนในสกุลแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์สามประการ คือ เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก หนึ่ง เพื่ออยู่ผาสุกของภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก หนึ่ง เพื่ออนุเคราะห์สกุลด้วยหวังว่าภิกษุทั้งหลายที่มีความปรารถนาลามกอาญาอาศัยฝักฝ่ายทำลายสงฆ์ หนึ่ง ในการฉันเป็นหมู่พึงปรับอาบัติตามธรรม เรื่องวัตถุห้าประการ ครั้นนั้น พระเทวทัตพร้อมกับบริษัทเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคม